ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ต่างๆครับทั่วประเทศครับดีเจรื่นรมย์ครับพี่น้องเดินทางไปส่งยาบันแสงราศีครับกลับมามาพ่อพี่น้องบัดจานทงกำลังอ่าดำหน้าร่วงแขกดำหน้าครับจักผู้สาวใดแน่เด้อนี่เด้อ อ่าเดี๋ยวผมสิ ถ่ายคลิป เพราะว่าอันคลิปหมอลำผ่าป้าผมก็ถ่ายลงแล้วบันจันทงเอา โอเคพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่ดำหน้าบ่เห็นเด้อครับบ่ค่อยมีดอก นี่พี่น้องบัดจันทงครับกำลังดำหน้าเด้อครับเด้อเอาเงยหน้าจักหน่อยเนี่ย
หนีหนี
เอาหนีหนีว่าท่านเอาทั้งหลังก็เอา เอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องบัดจันทงกำลังดำหน้าครับดีเจรื่นรมย์คนเกือบรอครับ เออกำลังถ่ายคลิปก่อนสิไปเข้ารายการ ทุกมือทุกมือครับพี่น้องเด้อติดตามคลิป เอาเบิ้งเอาพี่น้องครับเห็นแต่ประเทศลาวครับตอนนี้ประเทศไทยเฮ็ดหน้าดำหน้าเพราะว่าฝนตกแห้งน้ำไหล วานบ่ได้เลยดำเอาอืมนี่พี่น้องเบิ้งเอาครับนี่ นี่ผมลงไก่บ่ได้เพราะผมอยู่ซุ่มอยู่ไก่ เอาเบิ้งเอาพี่น้องเบิ้งเอา พี่น้องบ้านจันทุ่งกำลังดำนาอืมเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่มีดอกหลายสามสิบสี่สิบปีมันก็เห็นครับ นี่ครับ เจ้าว่าสาวใดเนี่ยสาวแหล่บ้านหน้ากับบ่จักผมบ่ฮู้ หลายคู่หลายคนครับดีเจรื่นรมย์ครับเอ่อมาทายงวดนั้นก็ทายให้บักแตงโมพ่อใหญ่ศักดิ์อยู่โน่นสว่าง พี่น้องก็เบิ้งหลายแหละครับอ่าโอเคพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ พุ่นเบิ้งเบิ้งเบิ้งผู้สาวไหนแน่พี่น้องเด้อเบิ้งเอา
อืม
อืมอยู่ใกล้ๆผมนี่ข้างฮือฮืออยู่นี่ อืมเจ้าแม่เจ้าผู้สาวไหนเด้อ เอออย่าร้องแฟนเพลงประจำบ่ นี่เจ๊ติ๋มบ่เอิ้นมานำเนี่ยเจ๊ติ๋มนั่น
เฮ้ยเจ๊ถิ่มเราบ่ลงน้ำดอก
นั่นแล้วสุนทรพาณิชย์เอาพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับเด้อดื่มนมคนเกือบรอครับอยู่ไปเขารายการครับเอาโอเคครับสวัสดีครับ